บูชาดอกไม้ธูปเทียนหยอดตู้แล้วก็ว่ามีไอ้ไข่ มีอาตี๋ค่ะอาตี๋แล้วก็ข้างใน
อันนี้คืออาตี๋
ค่ะใช่ค่ะ อาตี๋สำเภาทอง เดี๋ยวจะจุดธูปซะหน่อย จะต้องบูชา ค่ะสวัสดีค่ะ มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวแอดจะจุดธูปยังไม่ได้ไหว้อาตี๋เลย จุดธูปก่อนนะคะ นี้ก็จะพามาดูโค้งสุดท้ายนะคะ ตัวเลขเด็ดๆจากอ่างน้ำมนต์อาตี๋นะคะเผื่อจะมีการเปลี่ยนแปลง อาตี๋จะให้ตัวไหน ไปดูกันนะคะ สาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวานะโมพุทธายะนะมะพัทธะจะภะกัสสะนะมะอะอุพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะปัจเจกะพุทธานุภาเวนะอรหัง หันตานุภาเวนะสัพพะเทวานุภาเวนะสัพพะทะนังสัพพะลาภังภวันตุเมแก้วแหวนเงินทองข้าวของมากมีสะมังคลชัยศรีสวัสดีลาโภนะโมพุทธายะพุทธังพามาเงินธัมมังพามาทองสังฆังพามาข้าวของเทวานังพามาการงานค้าขายร่ำรวยเอหิจงมาโชคลาภวาสนาการงานการเงินค้าขายธุรกิจ จงเกิดมีด้วยบารมีอาตี๋สำเภาทอง อาคัจฉายะอาคัจฉาหิเอหิจงมาโชคลาภวาสนาการงานการเงินค้าขายธุรกิจจงเกิดมีด้วยบารมีอาตี๋สำเภาทองอาคัจฉายะอาคัจหาหาหิ เอหิจงมาโชคลาภวาสนาการงานการเงินค้าขายธุรกิจจงเกิดมีด้วยบารมีอาตี๋สำเภาทอง นาชาลิตินาชาลิตินาชาลิติ สาธุ ข้าแต่ โชคลาภการค้าได้โปรดเมตตาประทานพร ให้ข้าพเจ้า วันที่ 6 สิงหาวันอาทิตย์ขอให้คำวิงวอนภาวนาขอพรของข้าพเจ้า จงเกิดทันใจเป็นอัศจรรย์ฉับพลันณ บัดนี้ด้วยเทอญสาธุสาธุ ขอให้มีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะคะ เดี๋ยวแอดจะจุด ธูป ขอตัวเลขอาตี๋จุดนี่นะ จุดแล้วก็ปักเลย ไหนเอา ตังมา เดี๋ยวไปบูชาดอกไม้ ไหว้ไข่ สักครู่นะคะ แอดกำลัง ไหว้บูชาสักการะอยู่ เดี๋ยวแอดจะ พาไปดูอ่างน้ำมนต์นะคะ สาธุ ถวายมาบูชาดอกไม้ทุก ทุนเด็กวัด ชุดหนึ่งใช่ไหมคะ
ไอ อะไรนะ
<laughs> บูชา คาถา ไข่นะคะ พี่ มาถ่ายหน่อยดิ เดี๋ยวจะพาบูชาไข่ก่อนนะคะ ถ่ายให้หน่อย ถ่ายสวยๆ ถ่ายในตรงๆ เราต้องเข้าไปไหว้พระข้างในก่อน มา เดินมา วิหารหลวงปู่พระสุด ต้องไปถ่ายอะไรนะ ถ่ายตรงๆธรรมดาก็พอแล้วไม่ต้องเวียนไปเวียนมา คนก็เวียนหัว ถ่ายตรงธรรมดาก็พอแล้วไม่ต้องเวียนไปเวียนมา คนก็เวียนหัว นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมพุทธัสสะ นะโมวิระนะโมเมตตานะโมปัญญานะโมวาสนา นะโม ตั้งนะโมตัสสะ เจ้านะโม สุขายะ นะโมตัสสะ นะโม ไปปิดทองอ่ะ ปิดทอง แผ่นหนึ่งเลย ปิดทองหลวงปู่ ไปด้วยกันนะคะ มาขอโชคขอลาภ ค่ะขอโชคขอลาภเลยสาธุสาธุขอให้ลูก ไหลมาเทมาผู้เสียใดก็ขอให้เป็นเงินเป็นทอง ติดตามพูดไหนก็ขอให้มีเสน่ห์ให้มีคนชอบคนรักคนใครด้วยนะจ๊ะสาธุสาธุ เลขสวยมากเลย สวัสดีค่ะ แอดก็บูชา หลวงพ่อบูชาอาตี๋เสร็จแล้วนะคะนี่นะคะ เลขอ่างน้ำมนต์ของ อาตี๋สำเภาทองนะคะ จะต่างกับวันนั้นมากเลยค่ะต่างกันมากเลย ท่านจะแยกออกมาเป็นส่วน เป็นโซนแล้วนะคะล่าสุดนะคะโค้งสุดท้ายค่ะ นี่นะคะ ให้ดูใกล้ๆเนี่ยค่ะ จะมี74นะคะ168หรือ198ก็ได้นะคะ ส่วนเลข5แยกตัวอยู่ต่างหากเลยนะคะ นี่สงสัย อาตี๋จะจับ ไว้ให้แล้วนะคะ โชคลาภมาแล้วนะคะ ให้ทุกคนดูนะคะ ต่างจากวันนั้นมากเลย วันนั้นจะจับกลุ่มกันเป็นก้อนนะคะวันนี้แยกออกให้แล้ว อ่างน้ำมนต์นะคะ อาตี๋สำเภาทองค่ะ นะคะนี่เป็นองค์พระพิฆเนศที่เพิ่งจะบวงสรวง ไปเมื่อวันที่ 27 ที่ผ่านมานะคะ น่าจะใช่ค่ะ อัญเชิญองค์พระพิฆเนศ เดี๋ยวจะพา
เรียนใช่
ไหว้องค์พระพิฆเนศ นะคะหยอดดิพี่ วันนี้สวยมากเลย วันนั้นมาคือแบบ
ไม่เคยมา
วันนั้นมาจับเป็นก้อนเป็นรวมกลุ่ม แต่วันนี้แบบแยกออกเป็นชุด
ค่ะ
สวยมากเลยค่ะ
ไม่เคยมา
หวยสวยมาก เลขสวยมากเลยค่ะ ขอพร
ค่ะ
คนถูกกันเยอะเลย นี่ก็ นะคะ องค์พิฆเนศนะคะ ขอพรไปด้วยกันนะคะ
อืม
เทพเจ้าแห่งความสำเร็จค่ะ
เลข 1 9
สวยมากเลยค่ะ วันนี้ท่านจับกลุ่มให้แล้วสวยมาก
ครับ
วันนั้นมายังเป็นแบบรวมกลุ่มแบบ ยังแยก
ผมชอบนี้ เพราะว่าไม่ปฏิทิน 998
อันนี้คือ
ขอพรไปด้วยกันค่ะ
ครับ
19874
ขออาตีท่าน
อาจจะเป็นสามตัวบน
198 74 แยกให้เลยเนาะ
พี่ถ่าย ให้
ครับ
สวยๆหน่อยถ่ายอ่างน้ำมนต์ให้ FC ดูหน่อย
ครับแล้วก็มีเลขห้าโดดโดดอยู่นู่น
ถ้ารวยก็เดี๋ยวงวดหน้ามาเจอกันใหม่ ค่ะอยู่ตรงวัดเพลงเนี่ยค่ะ
แล้วแต่จับคู่นะครับ ดูเป็นแนวทางนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณดู ห้าไม่รู้จะคู่กับอะไร อาจจะเป็น574ก็ได้
อืม 574
74ก็สวยนะ
<laughs>
โอ้เออเออเออใช่ใช่เพราะเขานำหน้าอยู่นู่นไง
คนไปเยอะเลย 74 นี่หลายงวดแล้วนะ
ครับ
ยังไม่มาสักที ตั้งเหรียญใส่ องค์พระพิฆเนศนะคะ ขอพรด้วยกันนะคะ ทางทิ้งใดหญิงชายได้ทักหญิงชายรักอยู่สถานจะค้าขายขอให้เป็นเศรษฐีโชคดีทุกเวลารวยเป็นเงินตรา ให้ได้เป็นพ่อค้าสำเภาทองจะค้าเงินขอให้เป็นเต็มกองจะค้าทองให้ไหลมาจะ ขอให้ได้เงินตรานะ มามะมามานะชาลีติตั้งจิต ขอ มีโชคมีลาภด้วยนะจ๊ะคะเราจะได้ สบาย ไหลมาเพียงมาขอให้หมดสิ้นด้วยนะจ๊ะคะสาธุสาธุอาตี๋สำเภาทองขอให้เจริญ ช่วยเราช่วยบำราให้ลูกด้วยนะเจ้าค่ะสาธุสาธุ เงินทองไหลมาเทมา สาธุสาธุ นี่ก็จะเป็นสำเภาของอาตีนะคะ เราจะมาดูเลขธูปกันนะคะ อ้าว ขึ้นแล้วค่ะ เห็นไหมคะ FC ทุกท่าน สวยมากเลยค่ะ เลขธูปของอาตี๋นะคะ 998 นะคะ วันนั้นแอดมาจับลูกปิงปองใน
คล้องใหญ่
คล้องใหญ่ ในข้องใหญ่นะคะ <laughs> พูดไม่ถูก
ข้องหรือข้อง
ข้อง
ข้องใหญ่
ก็ได้ 998 นะคะ แล้วก็ในอ่างน้ำมนต์นะคะ
ก็มี89 มี 98
ก็มี 198 เดี๋ยวไปดูอ่างน้ำมนต์กันอีกทีนะคะ อ่างน้ำมนต์นะคะ อีกทีหนึ่งค่ะ นะคะโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ ขอให้ FC ทุกท่านมีโชคมีลาภนะคะ ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ และนี่ก็เป็นตะไคร่ ขอพรนะคะ ขอพรตะไคร่ด้วยกัน ขอให้มีโชคมีลาภ ขอให้หมดหนี้หมดสิน ขอให้ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมา ขอให้ FC ของลูกทุกคนที่ดูคลิปนี้นะคะ ร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์กันนะคะ สาธุสาธุค่ะ นี่ก็คือองค์เทพทันใจนะคะ เดี๋ยวแอดจะพาขอพรนะคะ หน้าผากจิ้มเข้าไป ขอพรนะคะ ขอให้องค์เทพช่วยปลดให้ลูกมีหนี้หมด ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยถูกหวย มีโชคมีลาภ ขอให้ร่ำรวยด้วยนะเจ้าค่ะ สาธุสาธุสาธุเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็คือ บรรยากาศตอนเช้าเช้าของอาตี๋วัดอาตี๋สำเภาทองนะคะ เช้าๆนะคะ ก็ยังคนมาไม่เยอะ คนยังมาไม่เยอะนะคะวัดใหม่ 40,000 ค่ะ <laughs> รวยๆนะคะ <laughs> ค่ะ
ใครอยากจะได้
บวงสรวงที่ผ่านมา
มีแต่86
วันที่27มีตัวเด็ดไหมคะ
เขาก็เล่นตามมานั่นแหละ
ตามอ่างน้ำมนต์ใช่ไหมคะ
เล่นตามว่าวันที่
27
อ๋อ27ใช่ไหมคะอ๋อใช่ใช่ลืมนึกไปเลย
แต่ก็อันนี้เยอะแต่ไอ้ อ่างน้ำมนต์ก็มีแล้วแต่คน
ค่ะอ๋องวดก่อนที่ว่าบวงสรวงวันที่เท่าไหร่นะคะ
11
11ก็ออก11เนาะ วันนี้บวงสรวงวันที่27
ก็ไอ อาตีล้วง เนี่ย ล้วงช่องเนี่ยก็ได้
ลงในช่องนะ
ค่ะ
886อ่ะ
โอ้
เขาก็ตัดเล่นกัน
เนี่ยหนูจุดธูปเมื่อกี้998
อืม
จุดธูปแล้ววันนั้นที่มาล้วงก็ได้
อืม
998 27ก็หมดแล้วเนาะ
หมด
<laughs>
เลขมาเท่าไหร่ไม่พอขาย
ไม่พอขายนะพี่เนาะ แล้วคนขายนี่มีโชคลาภมั้งไหมคะอันนี้หวยอะไรคะ
ก็มีนะ
เลขอะไรเนี่ย
อ๋อไม่ใช่เลขอะไร
อ๋อ
มันเนี่ย นับดูแล้วมันลืม
อ๋อ อ๋อ
<laughs>
โอเคค่ะค่ะ
มีมั่ง งวดที่แล้วได้4 ใบ
เหรอคะงวดที่แล้ว88ได้4ใบโอ้โหโชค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 งวดนี้พี่ก็จับไว้แล้วสิ
78 ก็ 77ก็ได้แต่งวดนี้ยังไม่มีจะซื้ออายุตัวเอง53
โอสาธุค่ะสาธุพี่ขอให้ถูกนะคะ <laughs> ไปงั้นเราก็ สาธุสาธุสาธุขอให้ ถูก มีโชคมีลาภขอให้ FC ที่ดูช่องนี้ดูคลิปนี้มีโชคลาภกันทุกคนนะคะขอพรนะคะขอพรไปด้วยกันนะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะขอให้เฮงๆรวยๆนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะคะสวัสดีค่ะ